How to say hello in Brazilian?
Oi.
So in Thai, Oi it mean ouch.
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
Ornament นะ
หมวก หัว สวย
สวย
มาก
มาก
Yes.
หนาวเอามือออกจากกระเป๋าไม่ได้
เพราะอะไรถุงมือไม่มี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ With Khanitnum ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นิวยอร์กแล้วค่ะ ก็วันนี้จะมาจอย Au Pair Weekend Class นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม วันด้วยกัน วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับ
แนทค่ะ
Alright ก็เป็นเพื่อนคนไทยนะคะ ที่เรารู้จักที่นี่แต่คือแบบสนิทกันมากๆ ก็เลยมา join class ด้วยกัน คลาส Au Pair นะคะ ก็จะไม่ได้มีแค่ Au Pair คนไทยเนาะก็จะเป็นแบบเพื่อน Au Pair จากทั่วโลกเลยจะบอกว่าวันเนี้ยอากาศดีมาก
หัว
เพราะว่าปกติอะคือที่นี่มันเริ่มจะเข้า winter
ใช่มันจะหนาวมากแต่วันนี้คืออากาศดีแค่แบบสิบสามสิบสี่คือแบบดีมากใส่แบบ
เออ คือสามารถใส่แจ็คเก็ตแบบ
บางๆได้
เออบางๆได้ปกติต้องใส่แบบโค้ทแบบหนาวมาก แต่วันนี้คือบรรยากาศเป็นใจนะคะ ก็เดี๋ยวคอยดูกันว่าในในคลาสมีอะไรบ้าง ไว้เจอกันค่ะ How to say hello in Brazilian?
Oi.
Oi.
Olá.
Olá.
So in Thai, Oi it mean ouch. <laughs> โอ๊ย
อุ้ย So we can say hola. So yeah.
เอาล่ะ
Hola. Yeah.
Olá
Hola. Hola.
ค่ะหลังจากที่เราเรียนกันในห้องเรียนแบบหลายชั่วโมงมาก ตอนนี้เราก็ได้เดินออกข้างนอกแล้วนะคะ คือแบบเขาให้ทำ challenge ใช่ไหม ให้ไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คต่างๆ เดี๋ยวถ้าบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะคะ เหมือน mission ที่เขาให้ทำนะคะ ก็จะเป็นแบบให้ถ่ายรูปเป็นแบบว่าเดี่ยวบ้าง เป็นกรุ๊ปบ้าง แล้วก็ให้ถ่ายสถานที่ที่เป็นแบบแลนด์มาร์คของนิวยอร์กนะคะ ตอนเช้าเราก็เรียนเกี่ยวกับพวก culture เกี่ยวกับประวัตินิวยอร์กนู่นนี่นั่น
In history.
แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเน้น discuss ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ฟังบรรยายแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ วันที่สองแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝนตก ก็จะตกทั้งวัน แล้วก็อากาศก็หนาวด้วย วันนี้ต้องแบบแจ็คเก็ตเต็มเลยนะคะ พกร่มด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างนะคะ ได้ออกมาสูดอากาศแล้วนะคะ หลังจากที่
สูดอากาศหนาว
โอ้ยใช่ หลังจากที่เรียนมาแบบหลายชั่วโมงมาก คืออะไรอ่ะ อ๋อ ยี่สิบดอลลาร์เนาะ ตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วนะคะว่าครูให้ทำอะไร สรุปก็คือเขาให้เดินมาที่ห้องสมุด แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งด้วย เพื่อที่จะดูว่าเรามีสิ่งอะไรที่เราน่าสนใจสามอย่าง แล้วก็เอามาเขียนเรียบเรียงส่งครูเนาะ อารมณ์ก็คือเดินเที่ยว แล้วก็ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หมวก
หมวก
สวย
สวย
มาก
มาก
Yes.
<laughs> What I said.
What does that mean?
Like is beautiful hat.
Oh, <laughs> it is.
วันที่สามนะคะ หรือว่าวันสุดท้ายของการมาเรียนก็คือมีทุกฤดูตั้งแต่วันแรกก็จะเป็นอากาศอบอุ่น วันที่สองนะคะฝนตก ส่วนวันนี้ก็คือหนาวมาก คือแบบมาครบทุกฤดูจริงๆ แล้วหิมะจะตกเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวยังไงรอติดตามนะคะ เป็นไงบ้าง
หนาวเอามือออกจากกระเป๋าไม่ได้
เพราะอะไรถุงมือไม่มี <laughs> ร้อน สู้ไหม มันคือยังไงนะเล่าอีกทีดิ
ที่คนเขาไปต่อคิวจับไข่กันอะไม่รู้
เข้าคิวจับไข่วะ
เนี่ยจะ
เป็นอารมณ์แบบ Oh my god เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนคนไทยอีกคนนึง ก็จะ end the day แบบด้วยอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะกินเมนูอะไรนะคะ สำหรับความประทับใจนะคะ Au pair Weekend Class อะค่ะ ก็คือเราได้เรียนภาษาอังกฤษแบบที่ เน้นการสื่อสารเนาะก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ที่เป็นเพื่อนต่างชาติด้วยนะคะ มีเพื่อนมาจากแบบบราซิล แอฟริกา Japan โคลัมเบียแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็แบบได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วย แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบฝึกใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเนาะแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำทั้งในห้องเรียนก็จะเป็น discuss ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเที่ยวเยอะมากที่แบบเที่ยวไม่รู้ไม่รู้จบอะแล้วแบบบรรยากาศรอบๆคือดีมาก ชอบเวลาที่แบบว่าเดินรอบเมืองแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือแบบประทับใจมากๆเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ Au pair นะคะที่กำลังมองหาคลาสที่จะเรียนอยู่ก็แนะนำเป็นคลาสนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจโครงการ Au pair ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลจากคลิปที่เราทำใน YouTube ได้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ